สวัสดีครับน้องครับ สวัสดีครับคนบ้านนานะครับ อันนี้คนบ้านนาพอกันคือเก่าครับสำหรับการ เบิ่งเรดาร์อากาศครับจาก windy.com เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ก็สามารถติดตามคนบ้านนาได้ ในพยากรณ์อากาศมื้อนี้ครับพี่น้องครับ มื้อนี้เป็นการพยากรณ์อากาศนะครับเป็นการเบิ่งเรดาร์ดาวเทียมในช่วงวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่2ถึงวันอังคารที่3พี่น้องครับแต่ละช่วงเนาะ แต่เนื่องจากแอดมินขึ้นตะเวนจังน้อยพี่น้องครับมื้อนี้ขึ้น4ทุ่มเด้4ทุ่ม44นาทีปกติมาช่วงเที่ยงคืนหลังเที่ยงคืนไปเลยครับ มาเบิ่งกันพี่น้องครับช่วงนี้เห็นเขาบอกว่ามีพายุ โซนร้อนครับพายุโซนร้อนตัวหนึ่งที่อยู่ที่ ทางมหาสมุทรแปซิฟิกเด้อพี่น้องตัวนี้เรียกว่าพายุโซนร้อนโคอินุนะครับ ตัวนี้นะครับเบิ่งเพิ่นจักน้อยพี่น้องว่าเพิ่นที่เดินทางแบบใดไปจังใดมาจังใดพี่น้องครับพายุโซนร้อนตัวนี้ครับพี่น้องครับ นะครับ พี่น้องครับนี่ลักษณะของพายุเพิ่นสิหมุนอยู่ตรงนี้ครับพี่น้องครับ หมุนอยู่ทางมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับเคลื่อนที่แบบใดพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งนะครับ แอดมินขออนุญาตนะครับคนบ้านนาโทษทีพี่น้องครับขออนุญาตใส่หลังจากนี้ขออนุญาตใส่คำว่าคนบ้านนาด้วยพี่น้องครับเนื่องจากว่าเป็นช่องของคนบ้านนานะครับ ตัวนี้อาจจะมีรูปอื่นประกอบอันนี้เป็น คนบ้านนาเองครับมี2ช่องก็เลยใส่รูปอันนี้ เขาเอิ้นว่าสมัคร windy.com อยู่ในอีกช่องหนึ่งเด้อพี่น้องอยู่ในอีก เมลหนึ่งนะครับ ก็เลยที่เห็นรูปนี้นะพี่น้องต้องขออภัยอาจจะบางคนอาจจะงงเนาะ เอาว่าพี่น้องไปกันครับเบิ่งพายุเป็นหลักเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งพายุเป็นหลัก คนบ้านนากะมาเบิ่งเพื่อที่จะ พยากรณ์นะครับเพื่อที่จะเบิ่งเรดาร์ว่าแต่ละมื้อมีฝนตกแห้งตกคอยซ้ำใดครับพี่น้องครับตอนนี้อยู่บ้านแอดมินอยู่บ้านคนบ้านนาเองก็ฝนตกเด้อพี่น้อง ตก ถือว่าระดับหนึ่งอ่ะบ่แม่นคอยละกำลังสิแห้งกับลมก็มีพร้อมครับพี่น้องครับ ขณะนี้ครับ ตัวนี้คือพายุครับพี่น้องครับตัวนี้คือวันอาทิตย์4ทุ่มครับ วันนี้เฮาที่มาเบิ่งว่าทิศทางของพายุเดินทางแบบใดพี่น้องไปแล้วเนาะนะครับ5ทุ่มนี่เพิ่นเคลื่อนที่ไปจังซี่พี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้องครับการเคลื่อนที่ของพายุลูกนี้แห้งขึ้นเรื่อยๆเลยครับสังเกตบ่ครับ แห้งขึ้นเรื่อยๆนี่นะครับ เบิ่งจากลมเบิ่งจากหนังประกอบนำไปพร้อมนำพี่น้องเนาะนะครับ นี่ จากวันจันทร์6โมงนี่เพิ่นเริ่มแห้งขึ้นเรื่อยๆเลยครับนี่ หมุนอยู่โอ้แต่ว่าไปซ่าพี่น้องครับ วันจันทร์10โมง เที่ยง ยังบ่ไปไสครับยังอยู่หม่องเก่าอยู่นะครับยังอยู่แถวๆไต้หวันพี่น้องครับ แถวๆเหนือเกาะฟิลิปปินส์กันไปนิดนึงนะครับแต่ว่าเบิ่งพี่น้องเบิ่งฝนเด้อ เวลาการเคลื่อนที่ของเมฆนะครับการเคลื่อนที่ของพายุลูกนี้นะครับมันก็เฮ็ดดึงให้ฝนแต่ละมื้อเนาะ เปลี่ยนไปนะครับสังเกตครับ เฮาน่าสิมีฝนทุกมื้อในช่วงนี้เด้อพี่น้องครับ แล้วก็พายุเองเห็นบ่ครับมันดึงเอาจาก กลุ่มเมฆกลุ่มฝนต่างร่องไว้เขาเรียกว่าร่องมรสุมเนาะพี่น้องร่องมรสุมก็คือลมตะวันตกเฉียงใต้ ลมตะวันตกเฉียงใต้ครับกับลมตะวันออกครับนี่เห็นบ่ ก็ได้เกิดตรงนี้พี่น้องสังเกตว่าห้องก็ขึ้นทางไทเปเด้พี่น้องนี่ท่านได้ขึ้นอยู่ครับท่านได้เข้าไปหาไทเปจนฮอดวันอังคารแล้ว เนี่ยยังหมุนติ้วติ้วติ้วอยู่แถวฟิลิปปินส์นะครับตรงมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับอันนี้ พายุ ไต้ฝุ่นโคอินุเนาะพี่น้องครับจนฮอดวันพุธที่4นะครับ เหมือนจะขึ้นนะครับแต่ก็บ่ขึ้น ส่งผลให้บ้านเฮานี่ก็ยังมี เขาเอิ้นพี่น้องมีฝนนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่ามาเบิ่ง อีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อนะครับว่าหม่องใดมีฝนแน่เดี๋ยวแอดมินที่เบิ่งในข้างในอีกเทื่อนึงเนาะ นะครับ ตอนนี้ก็ฮอดวันพุธที่4บ่ายโมงครับ เริ่มเข้าไปยังไต้หวันนี่ครับส่วนใต้เนาะนะครับแสดงว่าลักษณะสิไป เฉียงมาจังซี่ก็ที่ขึ้นออกไปทางไต้หวันเป็นส่วนใหญ่เนาะ ทางฟิลิปปินส์ก็ผ่านไปแล้วครับนี่จะเข้าช่อง เขาเรียกว่า ช่องระหว่างฟิลิปปินส์กับไต้หวันแหละพี่น้องครับ อายุท้ายๆไต้หวันจักหน่อยในช่วงวันพฤหัสนะครับแสดงว่าในสัปดาห์นี้เด้อพี่น้อง ในสัปดาห์นี้ตลอดทั้งสัปดาห์จันทร์อังคารพุธพฤหัสนะครับ ที่มีฝนอย่างต่อเนื่องคือกันครับของเฮาแล้วก็ทาง ไต้หวันเองนะครับทางจีนเองก็ที่มีพายุลูกนี้เข้าไปนะครับ ดังแน่นอนแต่ว่า คนบ้านนาเองก็ยังบ่ฮู้ว่ามื้อใดเด้อพี่น้องสังเกตบ่ เนี่ยฮอดวันที่5แล้วแหม พฤหัสที่5นี่ยังบ่ขึ้นฝั่งนี่พี่น้องยังอยู่ในทะเลอยู่นะครับ คนบ้านนาก็เลยขออนุญาตปล่อยไปก่อนเด้อพี่น้องครับ ปล่อยให้เพิ่นขึ้นฝั่งก่อนว่าเพิ่นสิขึ้นทางใดนะครับ แต่ว่าถ้าเฮาไปเบิ่งในช่วงมื้ออื่นมื้อฮื้อไปนี่เบิ่งเขาเรียกว่าพยากรณ์อากาศหรือว่าเบิ่งเรดาร์ดาวเทียมเนี่ย แน่ๆที่แน่ๆคือมันก็มีโอกาสเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางได้พี่น้องจากที่เคยเบิ่งมาหลายๆลูกเนาะนะครับบ่ว่าสิเป็น โนอื่นหรืออย่างที่มันผ่านอ่ะ คนบ้านนาก็ลืมชื่อมันแล้วครับ บ่โอ้ยมันลืมชื่อเนาะบ่ได้จำใบปานใดครับอันนี้คือโคอินุนะครับเป็นโตใหม่นะครับเป็นพายุลูกใหม่ในช่วงต้นเดือนตุลาคมนะครับมื้อนี้วันที่1นะเห็นบ่พี่น้องขึ้นฝั่งในวันที่7เสาร์ที่7พุ่นนี้จังไปขึ้นฝั่งอยู่ที่ ประเทศจีนครับโซนใดพี่น้องครับ นี่เพิ่นมาขึ้นฝั่งอยู่โซนนี้พี่น้องครับ โซน อหย่างนี้พี่น้องฮ่องกงที่เดี๋ยวเขาจะปิดตัวนี้กันโซนฮ่องกงพี่น้องครับ ขึ้นแถวโซนฮ่องกง เจี้ยนหยางพี่น้องเจี้ยหยางเลยเอง หัว เหอ เฮยยวนที่พี่น้องอันโอ้ขออ่านผิดก็ขออภัยเด้อพี่น้องแถวๆนี้แหละฮ่องกงกวางโจวจังซี่พี่น้องอันใดเป็นภาษาไทยอ่านได้ ก็น่าสิง่ายเนาะพี่น้องเนาะนะครับ พี่น้องครับนี่คือมันขึ้นในวันที่8นะครับตี 5นะครับ6 โมง แสดงว่าเพิ่นเริ่มขึ้นฝั่งในช่วง <coughs> วันที่7วันที่8ครับพี่น้องครับ แล้วอ่อนบ่พี่น้องอ่อนโตบ่ เดี๋ยว คนบ้านนากำลังเบิ่งอยู่ว่ามันอ่อนโตบ่ครับ แต่บางเมืองบ้านเฮาพี่น้องครับนี่คือตกทั่วพื้นที่ได้พี่น้องครับหลังจากขึ้นก็อ่อนโตเนาะพี่น้องในวันที่8และวันที่9เอาสิพี่น้องครับเมื่อเฮาฮู้แล้วว่า จากนี้ไปนะครับจากวันที่1ถึงวันที่8ที่9เนี่ยโอเคมีฝนอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีโอกาสแห้งคอยขึ้นอยู่กับพายุลูกนี้แหละครับเขาเรียกว่าโคอินุนี่ครับ ไปกันพี่น้องก่อนที่ไปจุดนั้นเดี๋ยวขออนุญาตดึง เขาเรียกว่าเอาภาพมาประกอบก่อนพี่น้องครับ ประกอบนิดนึงเนาะนะครับ บางที่ว่าเวลาคนบ้านนาเบิ่งแต่พื้นที่แต่ละจังหวัดเนาะมันก็สิ เขาเรียกว่า ภาพมันบ่ชัดนะครับ เนี่ยก็ต้องอาศัยครับอาศัยตัวนี้ครับพี่น้องครับ ตัวขยายนี่แหละในการที่จะเทียบนะครับอำเภอจังหวัดจุดต่างๆนะครับเพื่อที่จะเอามาแจ้งข่าวสารกับพี่น้องเฮานี่แหละผู้ที่ติดตามคนบ้านนาเนาะพี่น้องในเรื่องของการพยากรณ์อากาศแบบ บ้านๆเฮานี่แหละครับก็เบิ่งตามที่เห็นเนาะพี่น้องครับ เห็นจังใดก็เว้าไปจังซั่นครับพี่น้องครับ ถามว่า มันเป๊ะบ่ ก็คนบ้านนาก็อาศัยตัวนี้แหละครับในการ เขาเรียกว่าในการเบิ่งอากาศทั่วไปเนาะบางมื้อก็เป๊ะเด้พี่น้องบางมื้อก็โอ้ยเขาเอิ้นหยังพี่น้องครับ เป็นสีอันจางๆแต่ว่าฝนไหลจังมื้อวานมื้อก่อนอยู่นะครับที่ไปเก็บกฐินอยู่ในคลิปนี้พี่น้องครับ มื้อนั้นเบิ่งแล้วมันบ่เข้มเลยพี่น้องครับ มันเป็นลักษณะของจางๆสีฟ้าอ่อนๆแต่เป็นจังไดครับพี่น้องครับพอเอาเข้าจริงๆมาจริงๆครับ ทิศทางนี้ได้ครับแต่ว่าความจางความอ่อนเนี่ย บ่ได้เนื่องจากว่าจางๆคนบ้านนามองว่าอาจสิบ่ตกครับที่ไหนได้พี่น้องครับ ฝนไหลเลยมื้อนั้นครับก็ถือว่า เบิ่งพลาดไปอยู่นะครับแต่ก็อยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ใน ทิศทางที่เป็นไปตามที่เราเบิ่งนะครับเพียงแต่ว่าเราอาจสิมองว่าจุดที่เราไปน่ะมันอาจสิบ่ตกที่ไหนได้ครับขาด ต่างเลื่อมกันนิดเดียวมันก็ตกนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมที่งงครับ คนบ้านนาเนาะก่อนนี้ใส่แอดมินเด้อพี่น้องบัดนี้ใส่คนบ้านนาพยายามที่จะ เว้าถึงช่องของเจ้าของนะครับใส่ชื่อ ของช่องแท่นโตเด้อพี่น้องครับขออนุญาตใส่ชื่อช่องแท่นโตด้วยครับเนื่องจากว่าตั้งชื่อช่องนี้ตั้งโดนละนะครับ กับคนบ้านนานะครับ เป็นเขาเรียกว่า เป็นเกี่ยวกับวิถีชาวบ้านครับก็เลยมาเฮ็ดเพิ่มเติมอันตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าพยากรณ์นะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน นะครับเพิ่มเรื่องพยากรณ์เข้ามานะครับพี่น้อง อาจสิบ่เป๊ะบ่หยังต้องขออภัยเด้อนะครับ แต่ว่าก็คนบ้านนาก็เบิ่งทุกมื้อก็เพื่อที่จะให้เจ้าของเห็นนี่ครับนี่เห็นว่าพี่น้อง ขณะนี้เวลานี้นะครับ4 ทุ่มสิหา5 ทุ่มนี่พี่น้องเอา เลื่อนไป5 ทุ่มก็ได้พี่น้องครับ5 ทุ่มเนี่ยตอนนี้ฝนตกเลยพี่น้องนี่ จังพี่น้องเห็นนี่ซ้ำนี่คือฝนตกเลยส่งสีแห้งพร้อมครับ คนบ้านนามื้อนั้นก็เบิ่งซ้ำนี่แหละคิดว่าโอ้บ่ปานใดดอกที่ตกครับพี่น้องตกแล้วตอนนี้ก็ตกจริงๆครับในตรงที่แอดมินปักหมุดอยู่ณเวลาปัจจุบันนะครับกำลังตกอยู่นะครับแต่ว่าเวลาปัจจุบันตอนนี้ก็คือ5 ทุ่มครับ5 ทุ่มตกแห้งอยู่ไสครับพูนน่ะ ทางอุดรพุ่นนะครับ คันเบิ่งตามแนวนี้เนาะพี่น้องครับตามแนวอัน แผนที่นะ ถ้ามองนี่คือขอนแก่นที่แอดมินปักหมุดอยู่นะครับคือโซนนี้แหละครับตอนนี้ที่ตกอยู่ก็คือทางหนองบัวลำพูอุดรธานีครับก่อนที่จะออกไปทางเวียงจันทน์นะครับ ตรงไหนพี่น้องครับก็เบิ่งจากขอบแผนที่ประเทศไทยเฮานี่ครับ นี่ครับ ถ้าอันนี้คือขอบแผนที่ประเทศไทยมันก็จะเป็นรอยยักษ์ข้างๆเฮาก็เป็นสปป.ลาวเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ก็ข้างๆเฮาเป็นสปป.ลาวครับแต่ว่าจังหวัดใดแน่ที่คุ้มอยู่พี่น้องครับตรงเว้าตรงนี้ลงมานิดนึงถ้าเมื่อเทียบกับรูปเนาะก็ที่เว้าลงตรงนี้ลงมานิดนึงแสดงว่าตรงที่ตกแห้งอยู่ตอนนี้ที่อุดรธานีครับที่จะไปอำเภอสะไคร่อำเภอหนอง อำเภอเมืองหนองคายอยู่ทางหนองคายส่วนหนึ่งเนาะพี่น้อง มาแห้งอยู่ที่อำเภอกุดจับครับโอยมั่งสิเนาะพี่น้องอำเภอหนองวัวซ้อครับอำเภอเมืองหนองบัวลำพูแล้วก็หนองบัวลำพูพี่น้องก่อนที่จะมาหาขอนแก่นในโซนนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับนี่คือแอดมินใส่แผนที่ประกอบในการเบิ่งเด้อพี่น้องในการเบิ่งว่าโซนไหนมีฝนตกนะครับในช่วงนี้ก็คือช่วงประมาณ5 ทุ่มของคืนวันอาทิตย์ที่1นะครับ1 ตุลาคม 2566ครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็สิเบิ่ง อากาศอยู่ที่วันที่2กับวันที่3เด้อพี่น้องครับซึ่งหมายถึงว่าลงคลิปเป็นของวันที่2และวันที่3ก็คือวันจันทร์และวันอังคารที่จะฮอดนี่แหละครับพี่น้อง ฝนตกอยู่ไสแน่ครับพี่น้อง นี่ทางวิเชียรบุรีครับถ้าวิเชียรบุรีถ้าเฮามองมาทางวิเชียรบุรีพี่น้องครับ วิเชียรบุรีอยู่หม้องใดครับ ในนี่มันพอมีเนาะมื้อนี้ตรงนี้คือวิเชียรบุรีอันนี้นครสวรรค์ คนบ้านนาขออนุญาตยับมาทางนครสวรรค์เนาะมันเห็นจังหวัดเนาะนะครับอันนี้คือนครสวรรค์อันนี้คือวิเชียรบุรีพี่น้องครับเช่นเดียวกันอันนี้คือนครสวรรค์อันนี้คือวิเชียรบุรีแสดงว่าฝนตกอยู่แถวๆวิเชียรบุรีก็คือตรงไต่ๆลงมานิดนึงเนาะพี่น้องถ้าตามที่เบิ่งก็คืออำเภอไพศาลอำเภอโคกเจริญแล้วก็อำเภอศรีเทพครับพี่น้องครับในตรงนี้ถ้าเป็นนครราชสีมาพี่น้องครับ นี่ตรงนี้นครราชสีมาตรงนี้ยับออกมานิดนึงครับเพื่อที่จะเบิ่งว่านครราชสีมาตรงใดเนี่ยครับตรงที่เขาขึ้นแผนที่ตรงนี้ครับก็แสดงว่าอยู่ในอำเภอเมืองกับอำเภอโชคชัยพี่น้องครับ นี่คือลักษณะของฝนที่มีอยู่ในตอนนี้ครับ5 ทุ่มของคืนวันที่1ได้พี่น้องเช่นเดียวกับทางภาคเหนือพี่น้องตรง ขุนย่วมกับเชียงใหม่พี่น้องครับถ้าขุนย่วมเชียงใหม่เบิ่งจังไดพี่น้องครับเบิ่งแบบนี้ครับพี่น้อง ขึ้นมาที่เชียงใหม่ก่อนเนาะ ถ้าเป็นเชียงใหม่ตรงนี้ครับพี่น้องครับอำเภอขุนย่วมขุนย่วมอยู่หมู่ใดล่ะพี่น้อง ขุนย่วมอาจจะเป็นพื้นที่เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเป็นแหล่งสำคัญบ่พี่น้องอาจจะบ่แม่นอำเภอมันบ่ขึ้นไหมเนี่ยขุนยวมมันอยู่ริมๆเลยพี่น้องครับ นี่อำเภอขุนยวมอยู่แม่ฮ่องสอนนะครับพี่น้องแม่ฮ่องสอนคือขุนยวมนะครับแต่ว่ามันเลื่อมๆมาทางนี้ก็แสดงว่าอยู่ที่อำเภอปลายนะครับมีฝนอยู่นะครับอำเภอแม่แตงครับเชียงใหม่เนาะ น่าจะเป็นปลายกับ เวียงแพงนะ ปลายครับเชียงใหม่อำเภอแม่แตงเชียงดาวอำเภอปลายนะครับตรงนี้นะครับถ้าเป็นเชียงรายก็ที่เข้าตัวเชียงรายเลยเนาะตัวนี้เนาะครับพี่น้องเนาะครับ ภาคใต้มีบ่ครับช่วงนี้ยังบ่มีเนาะจะมีอยู่ใต้สุดอยู่ที่3จังหวัดนะครับ เอาพี่น้องครับขออนุญาตซูมเอาออกมาให้เห็นเต็มพื้นที่นิดนึงแล้วก็เดินทางไปขณะนี้เวลา 6 ทุ่ม เที่ยงคืนครับพี่น้องฝนเริ่มเคลื่อนที่ออกไปนะครับ ขออนุญาตเบิ่งไปทีละ 2-3 ชั่วโมงด้วยพี่น้องแล้วก็หยุดภาพเพื่อหยังเพื่อบอกว่าในช่วงนี้เวลานี้มีฝนอยู่หม้องใดพี่น้องครับถ้าเป็นช่วงตี 3ของคืนวันจันทร์นะครับพี่น้องครับวันจันทร์ที่2ยังบ่เห็นชัดเจนหลักๆเลยอยู่เชียงรายพี่น้องครับแถวภาคเหนือตอนบนเนาะพี่น้องภาคเหนือตอนบนก็ที่เชียงรายท่าขี้เหล็กแล้วก็ เขาเอิ้นอิหยังครับพี่น้องครับ ช่วงชายแดนเนาะชายแดนระหว่างไทยกับสปป.ลาวพี่น้องครับตรงนี้ครับ ถ้าเป็นเชียงรายตอนนี้ที่มันอยู่ก็คือท่าขี้เหล็กพี่น้องครับ ท่าขี้เหล็กมองไหนครับท่าขี้เหล็กอยู่มองนี้เดี๋ยวล่ะ คนมาหน้ามองกันว่าท่าขี้เหล็กอยู่ในนี้มันไม่คำมันบ่มีคำว่าท่าขี้เหล็กพี่น้องครับแสดงว่าอันนั้นเป็นแค่จุดสำคัญเนาะ เป็นอีกจุดนึงก็อยู่ในช่วงเว้าช่วงนี้พี่น้องครับก็คืออำเภอ ดอยหลวงนะครับอำเภอเวียงเชียงรุ่งนะครับที่น่าจะมีฝนในช่วงตี 3ของวันที่2ครับพี่น้องครับ รวมถึงในช่วงถ้าลงมาทาง บัวนะครับเทศบาลเมืองน่านนะครับถ้าเป็นเมืองน่านพี่น้องครับเมืองน่านที่จะออกมาทางนี้เนาะน่านที่เห็นอยู่ตอนนี้ครับมันมีคำว่าบัวนะครับบัวคืออำเภอบัวนี่พี่น้องครับอำเภอบัวอยู่นี่เนาะบัวอยู่นี่น่านอยู่นี่ครับแสดงว่าฝนที่ตกอยู่ในโซนของ อำเภอท่าวังผาอำเภอสันติสุขอำเภอภูเพียงครับในช่วงของ ตี 3วันที่2เนาะพี่น้องไปต่อกันเลยครับพี่น้องขออนุญาตซูมเอาให้เห็นเต็มพื้นที่เพื่อที่จะไปกันที่ละ3ชั่วโมงครับพี่น้องตี 4ตี 5พี่น้องครับตี 4ตี 5ไปหา6โมงเช้านี่รู้สึกว่าท้องฟ้าจะเปิดครับจะมีครึ้มแน่อยู่แถวๆอุบลนะครับโซนนี้นิดนึงนะครับอุบลก็อุบลคอยมาทางพี่เด้อพี่น้องในช่วง9โมงเช้า10โมงครับพี่น้องครับในวันจันทร์ที่2เนาะ10โมงก็ยังบ่มีฝนอยู่พี่น้องครับแต่เริ่มครึ้มเข้ามาแล้วครับในช่วง10โมงนะครับ11โมงพี่น้องครับ12นาฬิกาครับเที่ยงพอเที่ยงปุ๊บมาหาบ่ายโมงมีเลยครับพี่น้องครับฝนเริ่มก่อโตอยู่ที่ ภาคเหนือนะครับตอนนี้น่าจะประมาณ 20% นะครับเน้นอยู่ที่เชียงใหม่เป็นหลักนะครับส่วนภาคกลางนะครับตอนนี้ก็มีนิดน้อยนะครับค่อนไปทางโคราชนิดนึงนะครับ แล้วก็ภาคเหนือส่วนของพิษโลกเนาะพี่น้องเนาะนะครับภาค กลางในส่วนที่ค่อนมาทางสวนผึ้งนะครับภาคกลางภาคใต้เนาะแถวๆใต้ราชบุรีลงมานี่ครับ แล้วก็เพชรบุรีครับตอนนี้ก็อยู่หม่องบ้านเอียงพี่น้องครับโซนนี้นะครับส่วนแถวเพชรบุรีนะพี่น้องเนาะครับส่วนในภาคตะวันออกเองก็อยู่ที่จันทบุรีนะครับแกลงแล้วก็ตราดพี่น้องครับที่ลักษณะจะมีฝนชัดเจนเนี่ยนะครับพี่น้อง ถ้าเป็นภาคใต้เนี่ยพี่น้องบ่เห็นนะพี่น้องบ่เห็นครับภาคใต้บ่เห็นภาคอีสานเองเอ้ยภาค ตรงสระแก้วพี่น้องใส่คำว่าภาคได้ล่ะภาคตะวันออกนะครับภาคตะวันออกนะครับสระแก้วอยู่โซนตะวันออกบ่พี่น้อง เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตูดอันนี้เบิ่งก่อนครับ ว่าสระแก้วอยู่ในโซนไหนนะครับ ในโซนของภาคตะวันออกก็ที่มีตรงนี้ครับสระแก้ว นี่ครับสระแก้วตรงนี้ก็มันพุ่นเด้มันส่งสิตกอยู่ทางเทิงพุ่นทาง ตราพญาทางอำเภอเสิงสางคอนบุรีซึ่งไปติดกับ เขาเรียกว่า ในโซนของภาคอีสานเนาะที่เป็น นครราชสีมาครับโคราชนะพี่น้อง มาบัดนี้เฮามาย่อส่วนนี้เบิ่งพี่น้องครับแล้วก็เดินทางต่อไปทีละ 2-3 ชั่วโมงพี่น้องครับ บ่าย 2ครับพี่น้องพึบขึ้นมาเลยครับ บ่าย 3ครับพี่น้องครับตอนนี้ขณะนี้บ่าย 2มาหาบ่าย 3นะทางภาคเหนือนี่มีฝนเข้ามาแล้วเต็มพื้นที่ครับประมาณ 80-90% ของภาคนะครับรวมถึงภาคตะวันตกเองก็เข้ามาเต็มพื้นที่คือกันครับ 80-90% ภาคตะวันออกเช่นกันครับ ภาคกลางก็เช่นกันครับ 80-90% ยกเว้นภาคอีสานในช่วงเวลานี้ครับก็คือวันจันทร์ที่2ช่วงบ่าย 3นะครับ ในภาคอีสานเองยังเป็นโล่งๆอยู่พี่น้องเข้ามาประมาณ 10-20% ยังไม่เยอะพี่น้องภาคใต้เองกับเขาตอนนี้ 70-80% เด้อพี่น้องเด้อนะครับแอดมินไอ้คนบ้านนาบ่ระบุพื้นที่แล้วกันนะครับเนื่องจากว่ามันเต็มพื้นที่ไหม ครับมันเป็นย่อมๆนี่คนบ้านนาอาจสิระบุให้นะครับหมายถึงว่าเข้าไปเบิ่งมันอยู่ในอำเภอใดบ้างเนาะพี่น้องเนาะในช่วง4 โมงแลงนะครับ5 โมงครับเริ่มอ่อน หายไปจากส่วนภาคใต้นะครับแต่ว่าภาคกลางนะครับก่อนหน้านี้ประมาณ ทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มของวันจันทร์วันอาทิตย์ที่2นะครับมีฝนนะครับแต่ว่ามันไปเร็วครับดันไปทางภาคอีสานครับผ่านโคราชนะครับก็ขึ้นมาทางขอนแก่นซึ่งตอนนี้แอดมินน่าจะได้ฝนน้ำเพิ่นแล้วพี่น้องครับในช่วงวันจันทร์ที่2เอาคือส่งสิโดนเด้พี่น้องเดี๋ยวเป็นขออนุญาตย้อนเบิ่งเด้อจันทร์ที่2 2 ทุ่มพี่น้องจำไว้เด้อนี่จันทร์ที่2 2 ทุ่มคนบ้านนาขออนุญาตถอยกลับนิดนึงเด้อ จับตูดเลยพี่น้องครับช่วงไหนที่คนบ้านนาได้ฝนบ่ ที่ผ่านมาได้พี่น้องในช่วง2 มื้อที่แล้วเนาะวันอาทิตย์ที่1แล้วค่ะมาหาวันที่2นะครับพี่น้องครับ20 นาฬิกาครับ วันที่2นี่ครับ17 18 19 20ก็คือในช่วง20 นาฬิกาเนี่ยครับทางแอดมินก็สิเริ่มได้ฝนบ้างคือกันครับเพราะว่าเริ่มมีฝนตกอยู่ที่โคราชดันขึ้นมาทางขอนแก่นแล้วก็ออกไปทางเวียงจันทน์ครับพี่น้องครับถ้าให้เบิ่งพี่น้องครับมันก็สิเป็นลักษณะนี้เนาะ นี่พี่น้องโคราชอยู่นี่ครับ เนื่องจากว่าฝนที่ตกอยู่โซนกรุงเทพนำเด้อพี่น้องครับโซนกรุงเทพใต้โคราชลงมาก็ที่เป็นสระบุรีนครนายกปราจีนบุรีเนาะก่อนที่ฮอดตัวกรุงเทพเองซึ่งอยู่ทางนี่ครับพี่น้องครับถ้าเป็นนครราชสีมาฝนที่ตกขึ้นไปออกมาทางชัยภูมินะครับออกมาทางขอนแก่นมหาสารคามครับเหนือขอนแก่นขึ้นไปก็คืออุดรธานีแล้วก็หนองคายพี่น้องครับในช่วง2 ทุ่มของวันที่2ครับมีฝนตกนะพี่น้องเนาะ3 ทุ่มเป็นไงพี่น้องครับ3 ทุ่ม4 ทุ่มเมฆกลุ่มนี้เคลื่อนที่จากโซนนี้ออกไปทางเลยครับพี่น้องออกไปทางอุบลครับในจนฮอดตี 2ครับ2 ทุ่มฮอดตี 2เป็นจังไดครับก็เคลื่อนจากโคราชผ่านหลายๆจังหวัดนะครับที่อยู่ในโซนของโคราชเนาะพี่น้องแล้วขออนุญาตเบิ่งในส่วนของ อีสานตอนล่างก่อนพี่น้องครับที่มันล่มไอ้ที่มีฝนผัดผ่านเนาะจากโคราชเมื่อกี้ก็ต้องมาผ่านบุรีรัมย์ผ่านสุรินทร์ศรีสะเกษนะครับถึงจะมาถึงอุบลราชธานีในขณะนี้เวลาตี 3ของคืนวันที่3ครับพี่น้องเนาะนะครับไปต่อกันยาวๆพี่น้อง ไปกันเลยครับ เดินทางจากตี 3มาตี 4นะครับ ตี 5พี่น้องครับ แล้วก็6 โมงเช้าครับพี่น้องครับท้องฟ้าเปิดเลยพี่น้องทั่วพื้นที่ของภาคนะครับบ่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคใต้ภาคกลางแล้วก็มาเริ่ม มีครึ้มมีฝนอีกเที่ยนึงตอน5 โมงเช้าครับพี่น้องของวันอังคารที่3นะครับเริ่มมีแล้วครับเริ่มมีฝนตั้งเข้ามาครับภาคตะวันออกหน้าที่จัดก้อนหมู่นะครับแต่ภาคอื่นนี่ครึ้มนะครับนี่ลักษณะนี้ก็ครึ้มแล้วก็เริ่มมีเมฆก่อตัวในช่วงบ่ายโมงบ่าย 2ครับที่ภาคกลางค่อนมาทางโคราชและก็ภาคตะวันตกครับซึ่งหลายครอบคลุมหลายพื้นที่เนาะรวมถึงภาคเหนือเองอยู่ที่พิโลกพี่น้องครับภาคใต้ก็มีเด้ชุมพรนะครับ ชุมพรนครศรีธรรมราชครับซึ่งบางๆแต่ว่ามีฝนคลุมทั่วพื้นที่ครับเรียกว่า 80-90% กะว่าได้พี่น้องครับในภาคตะวันออกเองก็น่าสิประมาณ 90% เด้อพี่น้องครับเข้าทั่วทุกพื้นที่ครับในภาคอีสานยังบ่หลายปานใดพี่น้องครับน่าจะอยู่บางส่วนนะครับบ่ว่าจะเป็นทางจังหวัดเลยทางไอเดียวพี่น้องถ้าเป็นอยู่ทางพิโลกทางนี้ก็เป็นลมสักเนาะพี่น้องครับลมสักถ้าเป็นทางใต้ลงมานี่ก็สิเป็น นครราชสีมาก็คือโคราชพี่น้องครับเพราะฉะนั้นนะครับฝนเองในช่วงบ่าย 2ของวันอังคารที่3เด้อพี่น้องซึ่งแอดมินก็สิเบิ่งคลิปนี้ก็อยู่ที่วันที่2วันที่3ครับแสดงว่าแอดมินต้องเบิ่งไปถึงวันที่4เพื่อที่จะเพื่อไว้เนาะพี่น้องครับเพื่อไว้จักหน่อยว่าเกิดถ้าว่าได้เบิ่งวันที่2วันที่3หลังจากนี้ไปให้วันที่4ได้มีโอกาสเขาเรียกว่า มาเป็นตัวเปรียบเทียบที่เราจะเบิ่งในมือข้างหน้าหรือว่าเอาไว้เป็นข้อมูลในการที่จะเฮามาเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนในแต่ละช่วงของเวลาเนาะพี่น้องเนาะนะครับ บ่าย 2ครับพี่น้องตอนนี้ก็จะเป็น บ่าย 3ครับพี่น้องบ่าย 3เริ่มเข้ามาแล้วภาคตะวันออกเต็มภาคใต้เต็มพี่น้องครับภาคตะวันตกเต็มภาคกลางครับ แอดมินหยุดแล้วครับเพราะว่าแห้งครับพี่น้องครับฝนตกแห้งเป็นหม่องๆไหมพี่น้องเป็นหม่องๆอันนี้ต้องหยุดเพื่อที่จะบอกนะครับว่าช่วงนี้6 โมงของวันที่3ครับพี่น้องมีฝนฟ้าอยู่ในส่วนของกรุงเทพมหานครซึ่งพัดมาจากภาคตะวันตกนั่นแหละพี่น้องครับพัดมาจากไสพี่น้องถ้ามันเข้ากรุงเทพมหานครแสดงว่ามันมาจากไสครับพี่น้องมาจากกาญจนบุรีมาจากราชบุรีแล้วก็ถึงจะเข้าในส่วนของกรุงเทพได้นะพี่น้องเห็นบ่นี่กาญจนบุรีราชบุรีถึงจะผ่านนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามสมุทรสาครนนทบุรีกรุงเทพสมุทรปราการและปทุมธานีครับพระนครศรีอยุธยาครับออกไปทางนครนายกพี่น้องเบิ่งว่ามันใช้เวลาโดนไปไหนนะครับพี่น้องตามกันไปครับ ทุ่มนึงครับเริ่มแล้วครับอยู่ที่ภาคกลางเคลื่อนที่ออกไปทางโคราชจนฮอด4 ทุ่มพี่น้องครับ4 ทุ่มนี่ภาคกลางเริ่มอ่อนโตเนาะนะครับแล้วก็เคลื่อนเหมือนจะ ไปโคราชพี่น้องเปลี่ยนทิศอย่างท่านที่ท่านใดเนาะไปทางพิโลกนะครับจากช่วงเที่ยงคืนมาหาตี 3พี่น้องครับ นั่นเห็นบ่ครับ เพิ่นมาสิพี่น้องครับเพิ่นมาทางนครปฐม นครนนทบุรีปทุมธานีพระนครศรีอยุธยานะครับในช่วง2 ทุ่มจนเคลื่อนที่มาอีกที่นึงก็หลุดออกมาทางพิโลกนะครับพิษณุโลกอยู่หม่องไหนพี่น้องครับพิโลกก็ขึ้นมาทางนี้พี่น้องครับ ทาง โอ้ไก่อยู่เด้พี่น้องนี่พิโลกก็ไกลแต่ว่ามันเคลื่อนที่มาได้เนาะพี่น้องจากภาคกลางขึ้นมาสระบุรีลพบุรีเพชรบูรณ์แล้วก็พิษณุโลกนะครับตอนนี้อยู่ที่พิโลกในช่วงเวลา วันพุธที่4 ตี 3ครับพี่น้องครับเสาร์วันพุธนั่นเองนะครับ เสาร์วันพุธที่4นะครับช่วงตี 3นะครับแล้วก็เริ่มเปิดออกนะครับทั่วพื้นที่เนาะภาคเหนือก็เปิดออกนะครับภาคอีสานก็เปิดออกครับภาคตะวันออกภาคใต้ก็เปิดออกครับภาคกลางเองเปิดเตยออกจนฮอดวันพุธที่4เวลา 11 นาฬิกาเริ่มครับ เริ่มมีกลุ่มเมฆก่อตัวพี่น้องครับอยู่ในช่วง นะครับกรุงเทพมหานครมีครับภาคตะวันออกมีภาคใต้มีนะครับ กะสิมีภาคอีสานกับภาคเหนือส่งบางๆจักหน่อยในช่วงเที่ยงของวันที่4ครับ นะครับส่วนบ่ายโมงบ่าย 2ครับเริ่มมาแล้วครับพี่น้องครับหนาแน่นหนักแน่น ภาคใต้ครับมาก่อนหมู่ภาคตะวันออกครับภาคอีสานกับภาคเหนือกับบางๆคือกันครับอย่างเช่นภาคเหนืออีสานเองนะครับเขาอยู่ประมาณตอนนี้ครับตีให้ประมาณสัก 30-40% เนาะถ้าเป็นภาคเหนืออยู่ที่ประมาณ 20-30% ครับภาคตะวันตกนะครับเต็มร้อยเลยพี่น้องครับให้จัก 95% ก็ว่าได้เนาะครับเต็มพื้นที่ภาคใต้คือกันครับพี่น้องครับเขาจัก 95% ก็ได้พี่น้องครับเพราะเนื่องจากพื้นที่แต่ละพื้นที่นะครับ มันมีเมฆคลุมอยู่ตลอดแล้วก็ลมหนาสิลมแห้งพร้อมนี้พี่น้องทางภาคใต้นะครับภาคตะวันออกกับเขาเต็ม 80-90% นะครับพี่น้องตรงนี้เนาะนะครับโอเคพี่น้องครับภาคเหนือภาคอีสานเองเป็นห้างๆมองที่แอดมินปักหมุดไว้พี่น้องสังเกตว่ามันบ่ค่อยมีผ่านเลยนะครับแอดมินซ่อมอยู่เด้พี่น้องครับตี 4ของวัน บ่าย 3นะครับ วันที่4บ่าย 3 5 โมงนะครับ เวลาผ่านไปพี่น้องครับจากภาคตะวันตกนะครับเคลื่อนพ้นมาทางกรุงเทพมหานครครับในช่วงวันที่4 6โมงแลงครับพี่น้องครับ6โมงแลงเข้าวงใดพี่น้องครับถ้าเฮาเบิ่งตามแผนภูมิภาพเนาะกรุงเทพมหานครอยู่ตรงนี้ครับ กรุงเทพมหานครอยู่ตรงนี้แสดงว่าโซนพื้นที่ที่เกิดฝนตกในช่วง วันพุธที่4เวลา6โมงก็คือ ในเขตของเพชรบุรีพี่น้องครับเพชรบุรีแล้วก็เหนือกรุงเทพคือพนครคือนครปฐมและนนทบุรีที่มีฝนแห้งเนาะพี่น้องครับตรงนี้ครับที่แอดมินเบิงอยู่นะครับ ส่วนโซนอื่นนะครับในภาคอีสานอยู่ที่นครราชสีมาแล้วก็ค่อนออกไปทางอุบลราชธานีนั่นหมายถึงก็คือจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและก็อุบลราชธานีถึง ซึ่งเพิ่นสิเปลี่ยนไปจังไดเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกันอีกทีหนึงเนาะเคลื่อนเวลาครับพี่น้องครับตอนนี้วันที่4 6โมงแลง2ทุ่มครับพี่น้องครับ สังเกตว่าครับเคลื่อนออกไปแล้วครับ ตอนแรกก็ตัวอยู่แถวภาคกลางตอนนี้หุ่มกันขึ้นไปทางภาคอีสานครับซึ่งเป็นเส้นทางที่แอดมินปักหมุดไว้บ้านเจ้าของอยู่เนาะโซนที่แอดมินอยู่นะครับก็คือโซนขอนแก่นนะครับที่มีหมุดอยู่พี่น้องครับ 0.1 mm นี่ก็คือปริมาณน้ำฝนนี่ครับซ้ำนี่มัน บ่เห็นดอกครับอาจจะแค่ เขาเรียกว่าลิ่นๆจางๆนะพี่น้องครับซึ่งพี่น้องเห็นบ่นี่มันมีสีฟ้าอ่อนๆจังซี่มีโอกาสลิ่นนะพี่น้องนะครับเพราะว่าคนมาน่าเจอแล้วนะครับในช่วงของมื้อวานมื้อก่อนนี่ครับ จางๆสิล่ะ คนว่าก็มองว่าโอ้มันบ่ตกดอกว่าติไปทงไปทาเป็นไรพี่น้องครับฝนไหลกลับบ้านนะครับอ้าวโอเคพี่น้องครับเฮามาเบิ่งกันต่อตอนนี้ขึ้นมาทางพิโลกกับ นครราชสีมาเนาะพี่น้องถ้าเฮาเบิ่งในส่วนของนครราชสีมาพิโลกกับที่พี่น้องครับแสดงว่าคลุ่มอยู่ที่เพชรบูรณ์กับชัยภูมินะครับตอนนี้ฝนตกในช่วงเวลา 3 ทุ่มของวันที่4พี่น้องครับซึ่งคลิปนี้ก็น่าจะถึงแค่วันที่4นะครับแอดมินขออนุญาต เบิ่งมาฮอดช่วงเที่ยงคืนจะเข้าวันที่5นะครับซึ่ง นั่นเป็นช่วงที่แอดมินได้ฝน 2 mm ถือว่าน้อยอยู่แต่ว่ากระตกครับพี่น้องครับเนาะนะครับไต่แอดมินลงมาที่เป็นชัยภูมินะพี่น้องครับโซนของชัยภูมินะครับที่ ได้น้อยขึ้นกันกับแอดมินนี่แหละครับพี่น้องครับเรื่องฟ้าเรื่องฝนเนาะจนโซนนี้ก็ที่เอียงมาทางใดตรงไหนพี่น้องเอียงมาทาง ส่วนหนึ่งของโคราช ชัยภูมิแล้วก็ส่วนล่างของขอนแก่นเนาะครับพี่น้องครับซึ่งมีหลายจังหลายอำเภออยู่ในส่วนล่างของขอนแก่นครับบ่ว่าสิเป็น อำเภอใดแน่ครับส่วนล่างมีพระยืนบ้านแฮดมั่นจานะครับโคกโพชัยชนบทค้อนสาร แว้งไงแว้งน้อยอำเภอพ้นนะครับโซนนี้ก็สิได้รับฝนคือกันในช่วงเวลาใดครับ พฤหัสที่5เที่ยงคืนเด้อพี่น้องครับโอเคเนาะพี่น้องครับตอนนี้เฮาเบิ่งมาครบในเรื่องของการเรดาร์อากาศในช่วงของวันที่2นะพี่น้องครับวันที่2แล้วก็วันที่3ครับพี่น้องของคลิปนี้นะครับสำหรับมื้อนี้นะพี่น้องครับคนบ้านนา แม่นครับพี่น้องครับคนบ้านนา กะฝากเรื่องพายุตัวที่มันจะเข้ามาใหม่เด้อพี่น้องครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ ถ้าแอดมินคนบ้านนาเบิ่งมาฮอดวันที่5มันก็สิเคลื่อนที่มาได้แค่นี้พี่น้องครับ หลักๆเลยพายุ โคอินุแม่นบ่ถ้าจำบ่ผิดนะครับ ถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วยพี่น้องเด้อมันก็สิเคลื่อนที่มาแบบนี้เพราะนั้นให้ระวังนิดนึงพี่น้องครับบ่นิดหลายๆเติบนะครับในการที่จะ ระมัดระวังเรื่องฝนตกนะครับน้ำท่วมน้ำขังครับพี่น้องครับหรือว่า น้ำท่วมไร่ท่วมนาหรือว่าน้ำท่วมถ้ำท่วมบ้านท่วมห้วยท่วม อิหยังกระด้างสิไอ้คลองประมาณนี้เนาะห้วยหนองคลองบึงเถี่ยผู้ใดอยู่ใกล้ก็ให้ระวังนิดนึงเด้อพี่น้องครับเคลื่อนนะครับ เอาของมีค่าออกจากพื้นที่ก่อนเด้อพี่น้องครับถ้าเคยท่วมก็ที่ท่วมเด้พี่น้องครับ อันเอียงก็เพิ่นบอกว่าอยู่อันใดอยู่ต่ำให้ยกขึ้นที่สูงครับพี่น้องเป็นไปได้เอาขึ้นไปก่อนนะครับอันใดที่ มีเขาเรียกว่ามัน เขาเรียกว่าเอาไปยากอะพยายามยกสูงไว้ก่อนอันใดเอาไปได้ก็ติดโตไว้ครับเพื่อมันการเวลามัน ฝนตกน้ำหลากหรือน้ำท่วมมาเฮาก็เอาไปได้โดยเร็วเนาะพี่น้อง เตรียมไว้พร้อมว่าง่ายพี่น้องครับผู้ใดอยู่ในพื้นที่เสี่ยงเตรียมไว้พร้อมนะครับ แล้วก็เรื่องของการเดินทางพี่น้องครับขอให้ปลอดภัยทุกการเดินทางพี่น้องเพราะว่าฝนมักสิมาช่วงบ่ายซึ่งเป็นช่วงที่คนเขาเรียกว่ากลับบ้านหรือว่าช่วงเดินทางเนาะพี่น้องเนาะถ้าเป็นวันหยุดก็เดินทางกันในช่วงบ่ายเป็นส่วนใหญ่นะครับเอาโอเคพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ